เหงานี่จะงามคักบ่ เอาเอาไปลอกแล้วลอกออกลอกออกจังซี่ เออเป็นผักคะน้าได้เด้อค่ะเป็นผักคะน้าได้เด้อ อย่าไปลอกนั่งลอกเด้อ เออ เป็นผักคะน้าได้นะคะเนี่ย เอาแต่ใบอันมันเทิงมันค่ะมันค่อยอ่อน เอ้ยพุ่น ไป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 พุ่นดีกว่านี่ โอ้ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เปิด นี่ เอาไปลอกออกแล้วค่ะลอกลอกลอกออก หอมคือผักกาดหินบ้านเฮาเนี่ย อืม นี่เนี่ย โอ้คุณ พอละพอละบัดนี้ เออบัดนี้ โอเคค่ะ อืด เก็บผักกาดพี่น้อง อืด บ่ได้เอามีดมาบ่รู้ว่ามีผักกาดค่ะเออ มาแข็งแท้สิรับประทานได้บ่ล่ะคะเนี่ย <laughs> โอ้ไปคั่นสมเนาะ ต้องเอาไปลอกลอกออก ลอกออกลอกออก เออ ก็สิมายางเหล่นมาพ่อผัก โอ้กรอบอยู่กรอบอยู่ ผักกาดผักกาดหินนะคะผักกาดฝรั่งผักกาดเขียวนี่ค่ะเออ นี่ก็ไว้มันแตกแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็มาไถถิ่มค่ะแสดงว่าปีที่แล้วเพิ่นปลูกเพิ่นปลูกเนาะอันนี้มันเหลือจริงนะปีนี้เพิ่นเพิ่นกำลังจะมาไถนะ หมอกหมอกหมอกเย็นเย็น <laughs> มาเบิ่งต้นนี้ค่ะมาเบิ่งต้นนี้ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง หลายนะค่ะหลาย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  เก็บผักค่ะเก็บผักเฮ็ดคลิปยาวเนาะ บ่ได้เอามีดมาบ่ได้เอามีดมา แดดอยู่เด้อค่ะแต่ว่ามันน่ะหนาวอยู่ เอาบ่หลายดอกเอาบ่หลายเพราะว่าเอา เออ ขนาดบ่หลายได้นี่ <laughs> มันจะสิแก่เนาะเอาไปเอาเอาแต่ยอดยอดมันเนาะ ไปไปไปเก็บอีกไปเก็บอีกไปเก็บอีกหมองนึงไปเก็บอีกหมองนึง ผักกาดผักกาดค่ะเป็นผักคะน้าก็ได้เด้อค่ะเนี่ยโอ้ยงามพุ่นน่ะ